สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านแท้นะคะ เป็นรถยนต์มือเดียวเลยนะคะทุกท่าน isuzu มังกรค่ะ สวยๆแบบเดิมๆเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะทุกท่าน พวงมาลัย power ค่ะ รถยนต์ปี 95 นะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เจ้าของส่งต่อในราคา 138,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ห้องเครื่องคานหน้านี่เดิมๆสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกท่านเจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ดีปกติทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านพร้อมใช้กันเลยว่าได้นะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องดีนะคะ ไม่พ่นไม่ไอนะคะ ภายในก็สวยสะอาดค่ะทุกท่าน มาพร้อมคอกสแตนเลสด้านหลังด้วยนะคะล้อแม็กก็สวยๆนะคะ ราคาคุ้มค่าน่าใช้งานนะคะ 138,000 บาท ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถยนต์สภาพดีนะคะ รถบ้านแท้มือเดียวอยู่นะคะ คันนี้มาแล้วนะคะ ทุกท่านนานๆจะเจอทีนะคะ รถบ้านแท้มือเดียวนะคะ ดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ